สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรประภาท่าคอค่ะ
ดิฉันนางสาวพัชราเวียงพดุงค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็สองคนเป็นตัวแทนกลุ่มมาทำรายงานเกี่ยวกับการจัดการโคเนื้อนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่สิงโตฟาร์มค่ะ
ค่ะฟาร์มแห่งนี้นะคะก็เป็นฐานการเรียนรู้เทคนิคการเลี้ยงโคขุนโพนยางคำค่ะ ที่บ้านท่าเยี่ยมตำบลโนนหอมอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าของฟาร์มก็คือป้าภัยค่ะ สวัสดีค่ะป้าภัย
สวัสดีค่ะ
โอเค ต่อไปเราก็จะไปสัมภาษณ์คุณป้ากันนะคะ ว่าในฟาร์มมีอะไรบ้าง
หลักการของมาตรฐานฟาร์มก็คือ 1 ต้องแยกออกจากตัวบ้าน 2 โคต้องมีหลังคา มีน้ำให้ดื่ม มีรางหญ้า มีรางใส่อาหาร มีที่เก็บขี้วัวมูลสัตว์ ให้มันเป็นที่เป็นทาง แยกเอาออกจากตัวบ้านเนี่ยคือโอเคแน่นอนอยู่แล้ว ต้องแยก เพราะเราไม่รู้ว่า 1 วัวมันพูดไม่ได้เนาะ เวลามันเจ็บไข้ได้หนาว มันจะส่งผลกระทบถึงเรา คนที่เลี้ยงก็ต้องมีมาตรฐาน สุขภาพต้องดี วัวก็สุขภาพก็ต้องดี อยู่ในคอกที่สะอาด มีน้ำมีอาหารให้กิน แต่ก่อนเราเคยเลี้ยง 17-18 เดือน ถึงได้ขาย เดี๋ยวนี้ย่อมา 11 เดือน ขาย แต่ก่อนป้าจะพูดตลอดว่า 17-18 หรือ 365 วัน แต่นี้ไม่ 300 วันก็ขายได้ คือมันกินอาหารที่เต็มสูตร นับวันขายเลย วันนี้ทำมาแล้วตั้งแต่ปี 57 ปี 58 ปี 59 ประสบผลสำเร็จไหม ก็พอใจในระดับที่ค่อนข้างว่าดีมาก แต่ยังไม่ดีเยี่ยม เพราะว่าเกรดไขมันรุ่นนี้ยังไม่เข้า ถ้าเกรดไขมันเข้าเมื่อไหร่ก็คือดีเยี่ยม โรคเนี่ยเนาะ ไอ้โรคโคเนื้อนี่ส่วนมากโคเนื้อนี่รับอันขายไม่เหมือนกับโคนม โคเนื้อนี่คือ 365 วัน ป้าเริ่มตั้งใหม่แล้วนะ เพราะนวัตกรรมใหม่นะคือ 300 330 อันนี้ 365 วันคือเป็นระบบกลางๆที่ว่าให้ฟัง พบก็ไม่ค่อยพบเยอะ แต่ว่าเราก็จะมีพวกปากเปื่อยเท้าเปื่อยนี่ไม่ค่อยมี เพราะเราจะให้วัคซีนทุก 6 เดือนของเรา แต่ท้องอืดอะไรมันก็มีบ้าง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็น้อย แต่ส่วนมากคนวัวเยอะนี่ไม่ค่อยเป็น เป็นคนวัวน้อย คือเขาจะให้กินพวกข้าวเหนียว อะไรประมาณนี้ แล้วก็ไม่รู้จักการจัดการ วัวนี่เวลาเดินผ่านคอกนี่ให้สัมผัสด้วยกลิ่น เราจะรู้เลยว่ากลิ่นตัวนี้มันขี้แตกไหม เพราะวัวมันพูดไม่ได้ แล้วเราก็รู้ว่าวัวเราพูดไม่ได้เนาะเราก็ต้องดูด้วยว่าอาหารที่ให้กินนี่ ถ้าวันนี้ตัวนี้มันจะเจ็บท้องแล้วเราก็ ให้งดอะไรหนึ่งงดกากน้ำตาล หญ้าสดกับกากน้ำตาลห้ามเอาราดกันเป็นเด็ดขาด ให้กินคนละอย่างกินคนละที่ กินพร้อมกันแต่ให้กินได้แต่ให้กินคนละกระบอกกินคนละที่กินคนละถ้วยกินคนละจานแต่อย่าเผลอเอาไปราดกัน ไม่ได้ เพราะมันจะทำให้เกิดเป็นแก๊ส ตัวนี้
ค่ะและในส่วนแรกนะคะเราก็จะมาดูส่วนของโรงเรือนค่ะ
ตาดำเนี่ยลูกอีส้มดำ อันนี้
แล้วก็
ตาแดงอีส้มแดง
พื้นคอกนะคะ ภายในโรงเรือนนี้ก็จะมี โคทั้งหมด 19 ตัว
คือส่วนผสมที่ทำ FTMR มีอะไรบ้างครับ
ค่ะส่วนหลักๆเนาะเรา FTMR นี่เราจะใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นคือพวกฟางข้าวมันเส้นถ้าไม่มีมันเส้นหัวมันสดก็ได้ แล้วก็ไอ้กากถั่วเหลือง ลำอ่อนค่ะกากปาล์มตัวนี้กากปาล์ม กากปาล์มปาล์มใช้ปาล์มที่อยู่ในไอ้โรงหีบธรรมดาก็ได้หรือว่าใช้สั่งซื้อมาทางปากใต้ก็ได้ มันก็แล้วแต่สถานการณ์นะคะอันนี้ลำอ่อนคือได้มาจากโรงสีใหญ่ ตามมาค่ะลูกมาดู จะมีพวกกากถั่วเหลือง
กากถั่วเหลืองนะครับ
ค่ะกากถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็จะมีปูนขาวมีแร่ธาตุอสค ถ้าแร่ธาตุอสคไม่มีก็ใช้พรีมิกแทนก็ได้ แล้วก็จะมีพวกที่ยังไม่มีในนี้ก็คือพวกกากขี้ขาวกากมันเขาเรียกกากมันจากโรงงาน โรงงานก็หาซื้อแถวมุกดาหาร ได้ค่ะตัวนี้เป็นส่วนผสมแล้ววัตถุดิบทั้งหมด9อย่างนี้ก็จะเอาไปขึ้นเครื่อง คือเป็นการขึ้นเครื่องก็ขึ้นระบบกับขึ้นสายพานเป็นสายพานลำเลียง
นะครับตัวนี้ครับ
ขึ้นตัวนี้สายพานลำเลียงนี้จำเป็นต้องมีไหมมีเพราะว่าของหนักยกก็ไม่ได้ค่ะลูกต้องใช้แบบสายพานลำเลียงเราก็จะกดสวิตช์ไอ้ตัวนี้
ใช่ครับ
เวลาขึ้นสายพานลำเลียงนี้เราจะขึ้นของเบาก่อน คือเอาฟางข้าวที่บดแล้วขึ้นก่อน สองเอาหัวมันเส้นขึ้นไปตีฟางข้าวให้มันกระจาย แล้วก็จะเอากากขาวแต่วันนี้ไม่มีกากขาวเพราะว่าทำ กากขาวขึ้นไปให้มันคลุกเคล้าเข้ากัน และพวกกากถั่วเหลืองกากปาล์มกากอะไรก็ตามขึ้นไปตาม แต่เวลาใส่ยูเรียให้ละลายน้ำทุกครั้ง แล้วค่อยขึ้นไปราดข้างบน แต่ยูเรียใช้น้อยนิดกำลังการผลิตแต่ละรอบเครื่องไอ้ตัวนี้จะ800 กิโล แต่วันหนึ่งขึ้นได้อยู่2 รอบ จะได้อยู่ประมาณ9 ตัน 6 9 ตัน 6 สามารถเอาไปเลี้ยงวัวได้ถึง500 กับ 2 ตัว ต่อวัน ถังเนาะบรรจุค่ะถ้าว่าพูดได้บรรจุถังอีก จะดีมากที่มันเป็นฝาล็อก แล้วก็ไล่ลมไล่อากาศคือตัวนี้มันจะปริมาณการ ให้เก็บคุณค่าทางอาหารนี่จะเก็บไว้นานถึง6 เดือน และทีนี้ถ้าให้กินเนาะตัวหนึ่งมันจะกินได้อยู่ ไม่เกิน ถ้าตัวใหญ่สุดไม่เกิน20 กิโลแต่ถ้าตัวเล็ก 15-10 ตามส่วน ให้กินครั้งเดียวอยู่ได้24 ชั่วโมง ถึง36แล้วแต่ว่าเราอันนี้ เพราะเป็นอาหารที่ครบส่วน เป็น FTMR เป็นอาหารครบส่วน โตเฉลี่ยโตวันละ กิโล4 ขีดถึง2 กิโลก็มีแล้วแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะ วัวเรานี่ที่ให้กินอาหารตัวนี้นี่ จะเป็นพันธุ์ซาโลเล่ พันธุ์ซาโลเล่ลูกผสมสายเลือด 50% เป็นวัว จะเหมาะกับอากาศบ้านเราแล้วก็โตเร็ว หนึ่งโตเร็วมันไม่จุกจิกร้อนก็กินหนาวก็กิน ให้กินกากน้ำตาลนี่ไม่ต้องผสมอาหารให้ใส่ขันหนูมีภาพแล้วใช่ไหม
ครับ
ขันให้ใส่ขันให้กินต่างหากให้มันเลียกินประมาณตัวละ กิโลถึงกิโลครึ่งต่อตัวต่อวัน ลูซี่ทีนี้น่ะกินนี่กับลูซี่นี่ได้ไหมกินนี่นี่ถ้าบางปีนี่มันจะเป็นโรคแต่ไอตัวนี้มันต้านทานโรค ถ้าเข้าเป็นโรคเมื่อเลิกกินนี่ก็เป็นเด้อโรคกินนี่สีม่วงเห็นไหมมันเป็นด่างเป็นใบจุดๆถ้าหนู จะรู้แต่ไอนี่เปียปักช่องนี่หนึ่งต้านทานโรคไม่เป็นโรค แล้วก็เนี่ยเปีย ละพัดนี่ก็ไม่เป็นโรคแต่นี่เปียแค่ ดี ไม่ต้องใช้เครื่องบดตัวนี้ก็ไม่ใช่เครื่องบดแต่ มีข้อเสียหนึ่งคือ มันขึ้นโคนง่าย ขึ้นโคนง่ายปุ๊บเราก็ได้หมั่นทำใหม่บ่อยเราขี้ค้านรื้อแปลงเราก็เอาไอ้ตัวที่ไม่ได้รื้อเลย <laughs> ไอ้นี่ก็อยู่ประมาณ25 วัน อายุแต่ถ้าถึง30 วันก็เริ่มตัด30 45 วันเริ่มตัดแล้วมันจะแตกกอ ไอไบโอแก๊สหรือไอแก๊สชีวภาพของที่ว่า เอาขี้วัวมาทำเป็นแก๊สนะคะเพื่อปัญหาการลดโลกร้อน ก็ได้ประโยชน์อีกทางหนึ่งสำหรับการเลี้ยงวัว คือวันหนึ่งเนาะ
ถังพวก
ที่แรกก็ใส่เยอะอยู่ แต่ว่าถ้ามันเป็นแก๊สเป็นอะไรมันจะเป็นแก๊สอยู่ภายใน14 วันตั้งแต่วันเริ่มทำเราจะใส่2
อ๋อแล้วดูนี่จะได้
ถังไอ้นี่ขี้มัน แล้วก็น้ำก็2
อ๋อ
ถังเหมือนกัน1 ต่อ 1 แล้วก็เทลงในกระบอกอันนี้แล้วก็คนๆให้เข้ากัน
ฟัง
เทมูลก่อนแล้วก็น้ำตาม
เทมูลก่อนค่ะแล้วเอาอะไรเอาขี้มันนี่แหละอัดรูมันไว้ก่อนที่แรกนะแล้วก็เทน้ำลงไป
หลังนะครับ
ฝากด้วย
ก็คนๆแล้วก็ไหลไปนี้คือถ้าแก๊สนี่ มันจะดันขี้เก่าออกถ้าขี้ใหม่ลงไปนี่มันจะจมพื้นแต่ถ้ามันเป็นแก๊สแล้วที่ใช้เรียบร้อยแล้วคือมันจะดันขี้ข้างนอกออกไปข้างนอก สามารถต่อออกจากบ่อบอลลูนตัวนี้ได้ไป ถึง15 เมตร ไปถึงครัวเรานั่นแหละถึงบ้านเรา แล้วตัวนี้นี่เนาะเวลาอายุไอการใช้งานได้4-5 ปีแต่ถ้าเต็มบอลลูนแบบนี้ใช้ติดต่อได้ถึง5 ชั่วโมง ต้มน้ำเป็นปี๊ดๆได้สนุก ไปขึ้นไปดูแก๊สว่าจุดมันเป็นยังไงนั่งการแก๊ส เห็นไหมเหมือนไม่ได้ถอนเลย
อ๋อใช่เลย
ลงค่ะ นี่เห็นไหมแบบนี้
โอเค
เห็นหมอไฟค่ะ
เป็น
มีเห็นก็ต้องได้เห็นละ
มันแก๊สเข้าไปแล้วนะ
เดี๋ยวไหม้หม้อไม่ติ้งเลย
เรียบร้อยครับ
เปิดไฟก่อนให้พ่ออยู่ในครัว
นี่เทใส่เลย
เราก็ทำ
ใช้ติดต่อกันถึง5 ชั่วโมงเลย
แล้วก็ไปดิ
ถ้าใหญ่ถ้าประมาณนี้นะ
ทำให้ได้
แต่ข้อเสียก็คืออย่าดูดบุหรี่เวลามาเปิดแก๊ส มันไหม้คิ้วเจ้าของ
ค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณป้าภัยนะคะที่ให้สาระความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงโคเนื้อค่ะ
ขอบคุณครับ